น่าจะหลับกันหมดแล้วมั้ง
ไม่มีพร้อมเหมือนในนิยายไม่มีมากเกินไปกว่าใคร
ดวงใจ เธอไปไหนมาเหรอ ฉันตามหาเธอซะทั่วเลยอะ คือว่า ฉันมีเรื่องจะต้องคุยกับเธอ เรื่องที่ฉันจะบอก ก็คือฉัน
ยุงกัด
อะไรของเขา
ขอโทษนะสิงโต ฉันทำตัวไม่ถูกจริงๆอ่ะ แล้ว ถ้านายอ่ะ มาสารภาพรักกับฉัน แล้วฉันจะ ทำหน้ายังไงเนี่ย ยิ้มเหรอ บ้า
เสือ เป็นอะไรอะ
เจออาจารย์ต้องทำความเคารพ แต่ถ้าเจอคนที่อยากคบ ต้องทำความรู้จัก แก้วเบียร์มีฟอง แล้วเมื่อไหร่น้อง จะมีใจ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นหมอ แต่เป็นห่วง
ซ้อมเล่นตลกเหรอ
อ้าว ที่พูดมาทั้งหมดนี่ ไม่เข้าใจสักอันเลยเหรอ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันชอบเธอ เธอชอบฉันไหม
ฉันไปก่อนนะ
ไปแล้ว บอกรักสาวแต่สาวเดินหนีว่ะ แสดงว่า เขาไม่รับรักแกว่ะเสือ แต่ไม่เป็นไรนะเว้ยพยายามต่อไปเถอะ มันต้องมีสักวันสิวะที่ดอกแก้ว จะมาซบที่อกแก
BUGABOOINTER